สวัสดีทุกคนครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม AFK Journey ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้ผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับตัวละครใหม่ล่าสุดที่อัปเดตเข้ามาในซีซั่นใหม่นะครับ ตัวแรกเลยนั่นก็คือ Nara นั่นเอง เป็นตัวละครที่ใน community เนี่ยกำลังถกกันสนั่นเลยแหละครับ ว่าสุดท้ายแล้วเป็นตัวละครที่เก่งหรือไม่เก่งกันแน่ คลิปวิดีโอนี้ผมจะพาทุกคนไปหาคำตอบกันครับ
Is not in her. She's a diamond, I'm the
แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่เนื้อหาหลักของเรากันในวันนี้สำหรับใครที่เล่นเกม AFK Journey แล้วก็ลองมองหาร้านที่ถูกกว่าเติมเองนะครับ ก็ขอแนะนำเป็นร้าน Elastic Shop มีบริการเติมทุกแพ็คของเกม AFK Journey เลยแหละครับ ราคาเนี่ยจะแตกต่างกันออกไปในแต่ละวัน เพราะฉะนั้นก่อนจะเติมก็สามารถที่จะเช็คราคาด้วยการสอบถามแอดมินที่หน้า Facebook Fanpage หรือว่า Official Line Ad ของ Elastic Shop ก่อนนะครับโดยสำหรับ Nara นั้นเป็นตัวละครประเภท Rogue นะครับที่มีลักษณะการสร้างความเสียหายเป็นกายภาพจากสังกัด graveborn โดยปกติแล้วเนี่ยตัวละครประเภท Rogue ก็มักจะมีความสามารถนะครับในการที่จะเข้าประชิดศัตรูเนี่ยได้อย่างรวดเร็ว แต่ว่า Nara เนี่ยจะแตกต่างออกไปครับเพราะว่าจะเปลี่ยนเป็นการดึงศัตรูเนี่ยเข้ามาหาเธอแทน แต่นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีความสามารถอีกหลายอย่างที่น่าสนใจ ซึ่งหากใครที่ศึกษาข้อมูลของ Nara มาบ้างแล้ว และอยากจะฟังในส่วนของสรุปภาพรวม ก็สามารถที่จะเลื่อนไปดูช่วงท้ายคลิปได้เลย แต่สำหรับใครนะครับที่ไม่ได้ศึกษาหรือว่ายังไม่ค่อยเข้าใจ skill play ของ Nara เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกัน เริ่มต้นกันกับส่วนแรกครับ นั่นก็คือ Ultimate Skill ที่จะให้พลังงาน Nara มาเป็นจำนวน 750 หน่วย เอาจริงๆนะครับ Ultimate Skill นี้เนี่ยก็ใช้พลังงานที่ 750 หน่วยด้วย แต่ไม่ใช่ว่าเปิดมาแล้วเราจะสามารถสร้างความเสียหายได้อย่างรุนแรงเลยนะครับ เพราะหลังจากที่ทำการกดใช้งานแล้วเนี่ย Ultimate Skill นี้จะสร้างความเสียหายได้สูงสุดเนี่ยที่ประมาณ 360% แต่ถ้าศัตรูที่เราทำการสร้างความเสียหายเนี่ยมีพลังชีวิตเหลือน้อยกว่า 40% ก็จะเปลี่ยนไปเป็นการสร้างความเสียหายแบบ True Damage แทนที่ 600% ดังนั้นนะครับถึงแม้ว่า Nara เนี่ยจะมีพลังงานเพียงพอให้สามารถใช้งาน Ultimate Skill ได้เลยทันทีตั้งแต่เริ่มเกม แต่หากเราต้องการที่จะดึงเอาประสิทธิภาพของการสร้างความเสียหายออกมาได้ถึงขั้นสุดเนี่ยก็จะต้องรอศัตรูมีพลังชีวิตเหลือน้อยกว่า 40% แล้วนั่นเอง ทั้งนี้นะครับหากใครที่ไม่ได้คุมมือหรือว่าปล่อย auto เอาไว้ Ultimate Skill นี้เนี่ยก็จะไม่ใช้งานจนกว่าศัตรูที่อยู่ในระยะโจมตีจะมีพลังชีวิตเหลือน้อยกว่า 40% นะครับมาต่อกันกับส่วนของ Active Skill ครับ Nara เนี่ยจะทำการดึงศัตรูจากระยะไกลตามองศาที่กำหนดนะครับเข้าหาตัว ส่วนใครที่เป็นกังวลว่าจะกะยุ่งยากวุ่นวายไหม ไม่ยุ่งยากวุ่นวายเลยครับ เพราะว่าในตอนที่เราเลือกวางตัวละครเนี่ยก็จะมีสัญลักษณ์ตะขอนะครับโชว์อยู่บริเวณหัวของศัตรูที่ Nara เนี่ยจะทำการดึงเลยนอกจากนี้นะครับเมื่อทำการดึงเข้ามาแล้วเนี่ยศัตรูตัวนั้นจะสูญเสียพลังชีวิตนะครับเป็นจำนวนสูงถึง 5% ต่อ 1 ช่องที่ทำการดึงมา นั่นเท่ากับว่ายิ่งศัตรูเนี่ยอยู่ไกลมากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งสูญเสียพลังชีวิตเนี่ยได้มากยิ่งขึ้นเท่านั้น แต่ว่าก็จะไม่เกิน 250% ของเบส ATK พื้นฐานของ Nara นะครับ สกิลต่อมาครับ Nara เนี่ยจะทำการสร้างความเสียหายให้กับศัตรูนะครับเป็นจำนวน 1 เป้าหมายด้วยกันด้วย damage สูงสุดเนี่ยที่จำนวน 160% จากนั้นนะครับก็จะเตะศัตรูตัวนั้นให้ลอยขึ้นและล้มลงในช่วงระยะเวลาสั้นๆ หลังจากนั้นก็จะทำการสร้างความเสียหายซ้ำอีกเป็นจำนวน 3 ครั้งด้วยกัน ครั้งละ 80% damage ครับ ต่อมาครับเรามาดูความสามารถหลังจากที่ทำการอัปเกรด Nara กันบ้าง เริ่มต้นกันที่ตำนานบวกนะครับจะช่วยเพิ่ม ATK ให้เป็นจำนวนสูงถึง 14% และหากฆ่านะครับหรือว่าช่วยฆ่าเนี่ยก็จะได้รับ ATK เพิ่มเติมอีกเป็นจำนวนสูงถึง 20% ด้วยกัน ทีนี้นะครับส่วนสำคัญเลยเนี่ยมันจะอยู่ที่เทพนิยายบวกครับ โดยหลังจากที่ทำการอัปเกรดแล้วเนี่ยหาก Nara สามารถที่จะฆ่าศัตรูได้นะครับด้วยการใช้ Ultimate Skill ก็จะทำการสร้างความเสียหายเพิ่มเติมนะครับให้กับศัตรูที่อยู่บริเวณโดยรอบ 2 ช่อง โดยมี Nara เนี่ยเป็นแกนกลาง ซึ่ง damage เนี่ยจะคำนวณจาก 8% นะครับของพลังชีวิตของศัตรูที่ Nara เนี่ยทำการฆ่าไป นอกจากนี้นะครับก็ยังมีความสามารถในการที่จะฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับตัวละครที่อยู่ในทีมที่อยู่บริเวณโดยรอบได้อีกด้วย ส่วนใครนะครับที่สงสัยว่าเราควรที่จะอัพอาวุธของ Nara เนี่ยไปที่ระดับเท่าไหร่ดี ส่วนตัวนะครับผมค่อนข้างเชียร์ให้ทำไปที่ระดับ 3 ดาว หรือว่าในช่วงเลเวล 3 นั่นเอง ความสามารถเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจเลยครับ โดยหากศัตรูมีพลังชีวิตเหลือน้อยกว่า 40% แต่ว่าอยู่นอกระยะการโจมตีปกติของ Nara นะครับ Nara เนี่ยก็จะทำการดึงศัตรูเหล่านั้นเข้ามา เรียกได้ว่าเป็นการใช้งาน skill ที่ 2 ได้แบบไม่มี cooldown เลย ซึ่งหากเอาไปใช้งานร่วมกันกับตัวละครที่มีความสามารถในการสร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง และสามารถที่จะลดพลังชีวิตของศัตรูเนี่ยลงได้อย่างต่อเนื่องจนถึง 40% Nara เนี่ยก็สามารถที่จะดึงศัตรูเหล่านั้นมาสร้างความเสียหายได้อย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันครับ ทีนี้นะครับในส่วนของความสามารถหลังจากที่เราทำการอัปเกรด Nara มาจนถึงขั้นเลอเลิศบวกเนี่ยก็คือหากใช้ Ultimate Skill นะครับฆ่าศัตรูได้ Nara เนี่ยก็จะได้รับการฟื้นฟูพลังงานทันทีเลยเป็นจำนวน 250 หน่วยด้วยกันครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของการเล่นกันบ้างครับ อย่างที่บอกไปว่า skill ที่ 2 ของ Nara นั้นมันไม่ได้ดูใช้งานยากเลยครับ หากเราต้องการให้ Nara เนี่ยดึงศัตรูตัวไหน ก็แค่วาง Nara เนี่ยให้ตรงกับศัตรูตัวนั้น หรือไม่ก็ดูสัญลักษณ์ตะขอที่อยู่บริเวณหัวของศัตรูเหล่านั้นได้เลย แต่ที่ยากเนี่ยก็คือผู้เล่นเนี่ยอาจจะต้องมีความสามารถในการมองเกมสักหน่อยนะครับ ดูว่าตัวละครของศัตรูตัวไหนนะครับน่าจะเป็น key สำคัญของฝั่งนั้น เราก็อาจจะเลือกศัตรูตัวนั้นเนี่ยมาจัดการก่อนเป็นอันดับต้นๆ แต่ขอแนะนำนะครับให้เลือกเป็นศัตรูที่สามารถจัดการได้ง่าย เพื่อที่ Nara นั้นจะได้หันไปสนใจศัตรูตัวต่อๆไปเนี่ยได้เร็วเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเอง อย่างที่เราเห็นครับ Nara เนี่ยเป็นหนึ่งในตัวละครที่สามารถสร้างความเสียหายได้แรงในระดับหนึ่งเลยนะครับ เพียงแต่ว่าเงื่อนไขการใช้งานเนี่ยอาจจะจุกจิกไปสักหน่อย โดยเฉพาะ Ultimate Skill ที่จะสามารถสร้างความเสียหายได้อย่างรุนแรงด้วย True Damage นั้น ก็จะต้องรอศัตรูเนี่ยมีพลังชีวิตเหลือน้อยกว่า 40% ซะก่อน อีกทั้งนะครับถึงแม้ว่าเราจะทำการอัปเกรด Nara ไปที่ระดับเทพนิยายบวกแล้ว ตัว Ultimate Skill นี้ก็ยังมีเงื่อนไขที่จุกจิกเพิ่มเข้ามาอีกครับ นั่นก็คือหากเราต้องการให้ Nara เนี่ยสร้างความเสียหายเพิ่มเติมให้กับศัตรูที่อยู่บริเวณโดยรอบไปพร้อมๆ กับฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับตัวละครที่อยู่ในทีม Ultimate Skill เนี่ยก็จะต้องรุนแรงมากพอที่จะสามารถฆ่าศัตรูตัวนั้นได้เลย ส่วนความสามารถในการดึงศัตรูเข้ามานั้น มันก็เหมือนเป็นดาบสองคมครับ ถ้าดึงตัวที่สำคัญสำคัญของศัตรูเข้ามาได้และจัดการได้อย่างรวดเร็วเนี่ยก็ไม่มีปัญหาครับ แต่ว่าถ้าไปดึงตัวที่ไม่ควรดึง โดยเฉพาะพวกตัวละครที่มีความสามารถในการสร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง ให้กับศัตรูที่อยู่บริเวณโดยรอบ อย่างสโมกี้ที่การใช้ Ultimate Skill ครั้งที่ 3 จะทำการสร้างความเสียหายให้กับศัตรูที่อยู่บริเวณโดยรอบเป็นเปอร์เซ็นต์เลือด และทุกคนลองนึกภาพตามดูนะครับ ถ้า Nara ของเราเนี่ยทำการดึงสโมกี้เข้ามาแล้วไม่สามารถที่จะจัดการได้สักทีนะครับ มันจะเหมือนเป็นการสร้างข้อได้เปรียบให้กับศัตรูทันที โดยเฉพาะหากทีมของศัตรูนะครับมีตัวละครสายโจมตีระยะประชิดเนี่ยเยอะๆ อย่างแรกเลยนะครับก็คือเดิมทีเนี่ยสโมกี้ของศัตรูอาจจะ heal ได้ไม่ทั่วถึงนะครับ แต่การที่เราดึงเข้ามาแน่นอนแล้วครับพวกตัวสายโจมตีระยะประชิดของศัตรูเนี่ยก็จะอยู่ในระยะการฟื้นฟูพลังชีวิตของสโมกี้ทันที นอกจากนี้อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ครับ ถ้าเราปล่อยให้สโมกี้ของศัตรูเนี่ยใช้ Ultimate Skill ครั้งที่ 3 ได้ แน่นอนเลยครับว่าโอกาสในการที่เราจะแพ้เนี่ยมันจะสูงขึ้นอย่างแน่นอน ทั้งนี้นะครับจากที่ผมลองใช้งานดูเฉพาะในส่วนของ Arena นะครับจริงๆเนี่ย Nara เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่ค่อนข้างน่าสนใจเลย แต่ว่าไม่สามารถที่จะเอามายืนเดี่ยวๆเป็น DPS หลักเพียงตัวเดียวในทีมได้นะครับเพราะว่าจะต้องพึ่งตัว DPS เพิ่มอีกสักหนึ่งตัว เพื่อที่จะได้ทำให้ศัตรูเนี่ยมีพลังชีวิตลดลงได้เร็วเพิ่มมากยิ่งขึ้น ก็จะได้ทำให้เงื่อนไขต่างๆ ของในแต่ละสกิลของ Nara นั้นเป็นไปได้ง่ายเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ซึ่งถ้าจะให้จัด tier นะครับถ้าในตอนนี้ลิลี่เมย์เนี่ยอยู่ในระดับ SS ผมก็คงจะให้ Nara เนี่ยอยู่ที่ประมาณ A หรือว่า A บวกนะครับ ทีนี้ในส่วนของ PVE นั้นผมคงจะไม่ได้พูดถึงในส่วนของการตีบอสนะครับ เพราะว่าเท่าที่ลองมาเนี่ยก็ต้องบอกกันตามตรงครับ ว่าเหมือน Nara นั้นดูจะไม่ได้ถูกออกแบบมาให้ใช้ในโหมดนี้เลย แต่ว่าในเรื่องของการเอามาใช้ในการดันด่านเนี่ยก็อยู่ในระดับที่น่าสนใจครับ อาจจะไม่ได้ดีที่สุด แต่ว่าก็ไม่ได้แย่จนไม่สามารถหยิบมาใช้งานได้ หลักๆ ก็จะมีลักษณะการใช้งานคล้ายๆกับ PVP นั่นแหละครับ ดึงตัวที่สำคัญสำคัญของศัตรูเนี่ยเข้ามาก่อนเพื่อทำการสร้างความเสียหาย แต่ว่ามันอาจจะยากกว่า PVP ตรงที่ศัตรูใน PVE นั้นมักจะมีพลังชีวิตและพลังป้องกันที่ค่อนข้างเยอะครับทำให้เงื่อนไขต่างๆของ Nara เนี่ยมันเป็นไปได้ยากเพิ่มมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องของการใช้ Ultimate Skill ฆ่าศัตรูเนี่ยผมบอกเลยครับว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ถึงแม้ว่าในหลาย ๆ ครั้งนะครับ Ultimate Skill เนี่ยจะสามารถสร้างความเสียหายให้กับศัตรูได้ เพราะว่ามันจะทำการสร้างความเสียหายหลังจากที่ศัตรูเนี่ยถูกลดพลังชีวิตลงเหลือน้อยกว่า 40% แต่ก็อย่างที่บอกไปครับ โอกาสที่จะฆ่าศัตรูเหล่านั้นได้ด้วยการใช้งาน Ultimate Skill เพียงครั้งเดียวเนี่ยมันเป็นไปได้ยากมากๆใน PVE Mode เพราะฉะนั้นนะครับถ้าใน ID เนี่ยมีตัวดันด่านที่โหดๆหรือว่าเป็น top meta อยู่แล้ว Nara เนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีความจำเป็นอะไรขนาดนั้น แต่สำหรับใครนะครับที่สนใจอยากทำ mono team หรือว่าเอาไปใช้ในโหมดอื่นๆเพิ่มเติม ที่จะต้องใช้ตัวละครจากสังกัด graveborn มากยิ่งขึ้น Nara เนี่ยก็ดูเป็นหนึ่งใน choice แรกๆนะครับที่น่าสนใจหากเอาไปเปรียบเทียบกับตัวละครอื่นๆ ที่อยู่ในสังกัด graveborn ด้วยกันครับ สรุปจากความเห็นส่วนตัวของผมนะครับผมรู้สึกว่า Nara นั้นก็ดูเป็นตัวละครที่มีความสามารถค่อนข้าง unique แล้วก็น่าสนใจในระดับหนึ่งครับ แต่ถามว่าการมาของ Nara นั้นจะสามารถไต่ขึ้นไปสู่top tier ในโหมดใดโหมดหนึ่งได้เป็นพิเศษไหมก็คงจะไม่ซะทีเดียวครับ อย่างใน arena เนี่ยก็อยู่ในระดับกลางๆ คิดว่าผู้เล่นเนี่ยน่าจะไม่ใช้กันอย่างระบาดจนเห็นได้เกลื่อนกลาดเหมือนกันกับลิลลี่เมย์อย่างแน่นอน หรือแม้กระทั่งใน PVE โหมดเอง ช่วงนี้ผู้เล่นเนี่ยก็น่าจะโฟกัสไปที่ตัวละครที่เน้นสร้างความเสียหายแบบ AOE หรือว่าเน้นสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างมากกว่า ที่ถึงแม้ว่า Nara เองก็พอที่จะทำได้เหมือนกัน แต่ว่าเงื่อนไขในการที่จะสร้างความเสียหายแบบ AOE นั้น มันก็ค่อนข้างจุกจิกซับซ้อนพอสมควร เพราะฉะนั้นถ้าจะให้นิยาม Nara แบบสั้นๆนะครับก็คงจะเป็นตัวละครที่เก่งในระดับหนึ่งแต่ก็มาพร้อมกับลักษณะการใช้งาน หรือว่าเงื่อนไขที่ค่อนข้างจุกจิกพอสมควรเลย กว่าที่เรานั้นจะสามารถดึงเอาประสิทธิภาพของ Nara เนี่ยมาใช้งานได้อย่างเต็มที่ และนี่นะครับก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับ Nara นั่นเองครับ ซึ่งหากใครที่มีอะไรอยากจะเพิ่มเติม หรือว่าสงสัยในส่วนไหน ก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลย และสำหรับวันนี้ครับผม MARK BREAKER gamer ต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ